พี่ติ๋มทีวีพูลนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเครื่องดื่มชงร้อนเป็นสมุนไพรมันมีคุณภาพมาก มันชื่อว่าเครื่องดื่มกระชายจา ออกมาในนามของบริษัทพูลสตาร์ของคุณเต้นะคะ ซึ่งเขาทำธุรกิจนี้คุณแม่ก็เป็นผู้ที่ทดลองใช้ วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องดื่มกระชายจา มันเป็นสมุนไพรสี่ชนิด ประกอบด้วยกระชายชะเอมเทศ แก้ควย แล้วก็การพูกระชายนี้มันช่วยเสริมภูมิใครก็รู้นะคะโอ้ตอนที่เกิดโรคร้ายระบาดไปทั่วโลกเนี่ยทุกคนก็กระชายมาต้ม ต้ม ต้ม ต้มโหมันเหม็นมาก ก็เลยบอกให้ลูกเนี่ยช่วยทำกระชายให้คุณแม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำยังไงให้มันอร่อย แล้วก็หอมให้คุณแม่ทานได้เลยได้เครื่องดื่มกระชายจา กระชายจานี่ประกอบด้วยชะเอมเทศด้วย เพราะว่ามันช่วยเรื่องแก้ไอทำให้ชุ่มคอ แก้ควย มันก็ช่วยขยายหลอดเลือด แล้วก็การพูมันก็ขับเสมหะ ทุกอย่างนี้มันไปกันได้หมดเลย ที่จะทำให้มันเสริมภูมิฤดูอย่างนี้นะคะ ที่มันมีโรคร้ายระบาดกันทั้งโลก เราควรจะดื่มกระชายจากันทุกวันนะคะ ถ้าดื่มแล้วดีหอมอร่อยให้ช่วยบอกต่อกัน แล้วอยากจะทำธุรกิจก็ให้ทักไปที่ ไลน์ แอท Pool Star เพื่อจะทดลองใช้ แล้วก็ใช้แล้วก็บอกต่อบอกต่อแล้วทำธุรกิจได้นะคะ เราจะได้รวยด้วยกันเที่ยวด้วยกันมีเพื่อนด้วยกัน ได้ดังด้วยกัน ได้สวยได้หล่อได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ